ครับก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับเพราะว่านี้มีการแถลงเรื่อง Thailand Vision ไปแล้วเรื่องแปดข้อไปแล้ว นะครับซึ่งหลายๆข้อเองก็เกี่ยวข้องกับทาง กรุงเทพมหานครด้วย นะครับ ปฏิเสธไม่ได้ครับถึงแม้เราพยายามกระจายความเจริญไปสู่ต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดเนี่ย กรุงเทพมหานครก็ยังเป็น ก็ยังเป็นประเทศไทยเล็กๆอันหนึ่ง นะครับซึ่งทางท่านผู้ว่าเองก็วันนี้ดีใจที่ได้มาเยือน กรุงเทพมหานครเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้ทราบถึง วิสัยทัศน์แล้วก็แผนงานที่ท่านมีทั้งระยะระยะสั้นระยะกลางระยะยาว ซึ่งนโยบายหลายๆอันก็ล้อไปกันไปกับเรื่องของ Vision Thailand แล้วก็นโยบายของรัฐบาลด้วย นะครับประเด็นที่ผมฝากท่านผู้ว่าไว้ว่าท่านผู้ว่าทำเยอะเหลือเกิน นะครับทำอะไรดีๆเยอะ แต่ว่าบางทีก็อาจจะมีการพูดน้อยไปนิดนึงนะครับก็อยากให้มีการสื่อสารกันก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับการสื่อสารไม่ใช่แค่แค่การแถลงผลงานอย่างเดียว การแถลงเพื่อให้ทราบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างซึ่งถ้าเกิด พี่น้องประชาชนได้รับทราบข่าวสารก็อาจจะนำไปปฏิบัติได้ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น นะครับฝ่ายทางฝ่ายรัฐบาลเองนะครับโดยท่านรัฐมนตรีพวงเพชรเองซึ่งประจำสำนักนายกอยู่ก็มีสารการประสานงานใกล้ชิดกับทางท่านผู้ว่าอยู่แล้วแต่ก็อยากให้ทำงานให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นมีการรับนโยบายของทางกทมไปช่วยขยายผลได้ถ้ามีอะไรติดขัดกับทางฝ่ายรัฐบาลก็ให้รัฐมนตรีพวงเพชรเป็นคนประสาน นะครับวันนี้ท่านท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มานะครับเรื่องความปลอดภัยนะเรื่องความมั่นคงเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับหลายๆเรื่องวันนี้ท่านผู้สื่อข่าวก็ได้ยินอยู่แล้วได้ยินการนำเสนอของท่านผู้ว่าอยู่แล้วนะครับก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับวันนี้เราก็จะพยายามทำงานให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น ทำให้การสื่อสารดีขึ้น นะครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อที่ที่แล้วในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า วันศุกร์ที่แล้วท่านผู้ว่าประกาศมาก็ รถยนต์ก็น้อยลงไป เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดมีการประสานที่ดีกับทางด้านรัฐบาลนะครับเราก็จะประกาศพร้อมกันอาจจะเป็นการ voluntary work from home นะครับของทางฝ่ายหน่วยงานราชการได้ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆซึ่งซึ่งเราก็ ต่างคนก็ต่างทำพยายามทำงานเต็มที่อยู่แล้วเพียงแต่ครับให้มีการประสานงานที่มันดีขึ้น นะครับเรื่องเหล่านี้ก็จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่พี่น้องดีขึ้นด้วยนะครับ
ที่น่าเป็นห่วงอีกอย่างคือเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าที่เริ่มทำอยู่
ครับ ครับ
เราจะกวดขันยังไงให้มันเด็ดขาดโดยเฉพาะในเยาวชนในกลุ่มนี้
ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่เราต้องให้ ต้องจัดการแก้ไขปัญหามาจริงๆอ่ะนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ มีรูปภาพมาให้ดูอย่างที่บุหรี่ไฟฟ้าทำเป็นกล่องนมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มันก็เป็นอะไรที่ที่แน่นอนครับก็ target กับเด็กๆซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรเลย นะครับเรื่องของการนำเข้าเรื่องของเข้มงวดที่ศุลกากรเองก็ต้องให้ความ เข้มในการที่จะตรวจค้นมากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญครับ
อย่างเรื่องฝุ่นนะคะแม้ว่ากทมก็จะดำเนินนโยบายป้องกันกันอยู่แล้ ว แต่ว่าหลายคนก็มองว่ามันเป็นเรื่องเดิมๆที่เคยทำมาทุกๆปีอยู่แล้วในช่วงที่มีฝุ่นนะคะ ซึ่งมองว่าการแก้ไขควรที่จะจริงจังมากกว่านี้ไหม โดยเฉพาะกทมที่มีกฎหมายอยู่แล้ว แม้จะมีการควบคุมแต่ว่าอย่างเขตก่อสร้างหรือว่ารถอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยังมีการดำเนินการอยู่ดีอะค่ะ ควรที่จะมีนโยบายที่มันจริงจังหรือว่าบังคับใช้กฎหมายที่เข้มกว่านี้ไหม
เดี๋ยวผมเดี๋ยวขออนุญาตตอบก่อนแล้วท่านผู้ว่าที่มีอะไรเสริมก็เสริมนะครับผมเชื่อว่าอันนี้ก็ต้องแฟร์กับทางท่านทางท่านเจ้าที่กทมทุกท่านด้วย นะครับว่าจริงๆแล้วปัญหาฝุ่นก็มีทุกปีอยู่แล้ว นะครับแต่ปีนี้เนี่ยมันพิสูจน์ทราบเลยได้เลยว่าว่าปริมาณลดลงไปอย่างชัดเจน นะครับทางท่านกทมเองท่านผู้ว่าเองก็มาก็เกือบสองปีแล้วท่านก็ได้ทำอะไรดีๆหลายอย่าง นะครับดูตั้งแต่เรื่องใหญ่จนมาถึงเรื่องนโยบายนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของการที่มีการให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องโดยร่วมกับทางด้านหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหลายหน่วยงานเพื่อให้ เพื่อให้ ประชาชนมาเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องเพื่อทำให้เป็น ให้รถที่มีปล่อยไอเสียออกมามีมีน้อยลงนะครับการที่ออกนโยบายที่ให้มีการเอารถอัดฟางนะครับทำให้พื้นที่หนองจอกเนี่ยแทนที่จะต้องมีการเผาก็มีเครื่องรถอัดฟางไปทำเรื่องนี้ที่ผมพูดเนี่ยเป็นเรื่องเล็กๆแต่ว่าส่ง จะพยายามบอกบอกว่าท่านผู้ว่าเองและคณะกรรมการของกทมเองก็ไม่ได้ละเลยนะครับให้ดูถึงรายละเอียดทุกๆรายละเอียด นะครับแต่แต่ว่า ก็ปัญหาฝุ่นมันก็มีมานานแล้วอะนะครับมันก็มีเรื่องในเรื่องของโครงสร้างอะไรอีกหลายๆอย่าง นะครับวันนี้รถไฟฟ้าเองก็มีการจดทะเบียนก็สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ออโต้โชว์เมื่อปลายปีที่แล้วก็มีการซื้อรถไฟฟ้าตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปัญหาของฝุ่นที่เกิดขึ้นในกับในกทมเนี่ยเกิดจาก เรื่องของการใช้รถเนี่ยประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเราสามารถให้ให้คนมาใช้รถไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นได้ก็จะเป็นการดีหรือการขนส่ง ต่างๆที่ต้องมีการใช้รถบรรทุกใหญ่ๆขนาดใหญ่โดยที่ มีท่าเรือคลองเตยอยู่เนี่ยครับท่านผู้ว่าเองก็พยายามเสนอมาก็ต้องทางรัฐบาลเองก็ต้องไปพูดคุยว่าท่าเรือคลองเตยจะมีการย้ายไหม นะครับเพราะถ้าเกิดไม่มีการย้ายก็ต้องมีการบรรทุก ของต่างๆผ่านเข้ามาในเขตกทมเยอะทำให้เกิดปัญหาของ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ยืนยันนะครับว่าทางรัฐบาลและทางด้านกทมได้ทำพยายามแก้ไขปัญหานี้อยู่นะครับแต่ทั้งหมดไปกลายเป็นศูนย์เลยเนี่ยในในระยะเวลานี้เนี่ยมันก็คง ไม่ค่อยเป็นธรรมกับทางทางท่านผู้ว่าเท่าไหร่นะครับผมเชื่อว่าได้ได้พยายามทำอย่างเต็มที่ นะครับไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะครับความจริงจังความจริงใจมีอยู่แล้วนะครับ
ขออนุญาตเสริมนิดนึง
ครับเชิญครับท่านผู้ว่า
เพราะเรื่องฝุ่นมันก็เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์นะครับเพราะต้องวิเคราะห์ได้แท้จริงแล้วเพราะเดี๋ยวเราไปแก้ที่ผิดจุดที่ผ่านมาผมว่าเราก็ดำเนินการตามมาตรการที่กำหนดไว้อย่างเข้มข้นเข้มข้นนะถามว่าอย่างเรื่องไซต์ก่อสร้างเนี่ยผมว่าก็มีการตรวจอย่างเข้มข้นแต่อย่างเรื่องรถยนต์เนี่ยถามว่าถ้าเราห้ามรถยนต์วิ่งกรุงเทพ แล้วจะช่วยไหมอันนี้ต้องคิดให้ดีว่ายกตัวอย่างเช่นอย่างที่ผ่านมาฝุ่นเยอะมากเลยแถวมีนบุรีหนองจอกทั้งที่เป็นเขตที่ไม่ได้มีรถยนต์เลยถูกไหมแสดงว่าถึงแม้เราห้ามรถยนต์วิ่งเลยสมมตินะมีแนวคิดว่าให้ไม่ให้รถยนต์วิ่งให้หยุดวิ่งจะช่วยฝุ่นจริงไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเขตที่ไม่มีรถยนต์ปรากฏว่าฝุ่นสูงเพราะฝุ่นมันอาจจะมาจากด้านนอกกรุงเทพมหานครด้วยผมว่านี่คงเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบครับในการออกมาตรการต่างๆเพราะมันจะกระทบกับชีวิตพี่น้องประชาชนจำนวนมากแล้วก็แต่เราก็มีการหารือกับทางขนส่งทางบกในการวางแผนระยะยาวนะเรื่องการลดจำนวนรถเก่าลงแต่ว่าคงต้องเป็นเรื่องกฎหมายที่ต้องค่อยๆพัฒนาให้รอบคอบต่อไปครับ
ขออนุญาตถามนะคะ ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งซึ่งดูเหมือนอยู่คู่กับกทมมาตลอดเลยก็คือเรื่องของรถติดในพื้นที่กทมเนี่ยค่ะ ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบในเรื่องของฝุ่นพิษด้วยตรงนี้อะค่ะ รัฐบาลนี้จะมีมาตรการอะไรที่ให้เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนว่ารถมันจะเบาบางลงหรืออะไรยังไง เพราะว่าถ้าย้อนกันไปได้ในสมัยอดีตรัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่มีอดีตนายกทักษิณและคุณชัชชาติเองก็เป็นรัฐมนตรีคมนาคมด้วยไหมคะ นั่นแหละช่วงนั้นนะรู้สึกมันเหมือนจะดีขึ้นนะคะ แต่หลังๆเนี่ยมันกลับ ไปเหมือนเดิมอะค่ะ
ผมไม่แน่ใจนะครับว่ากลับไปเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับแต่ผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้การจราจรก็มีการบริหารจัดการกันอย่าง กันอย่างชัดเจนนะครับแต่แน่นอนถามว่าทำได้ดีกว่านี้ไหมก็ทำได้ดีกว่านี้นะครับเมื่อกี้ก็มีการนำเสนอไปแล้วท่านผู้สื่อข่าวก็ได้ยินว่าจะมีการเข้มงวด ทางด้านทางด้านการวินัยการการจราจรนะครับการสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนมาใช้บริการรถสาธารณะมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถไฟฟ้าเองซึ่งก็ยัง ซึ่งก็ยังสามารถทำได้ดีกว่านี้เรื่องค่าโดยสารเองก็ต้องทำให้ลดลงมานะครับเรื่องระบบ feeder system ที่มาจากตรอกซอกซอยต่างๆให้เข้ามาถนนใหญ่ต่างๆเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่จะทำให้ลด การจราจรที่หนาแน่นลงลงได้
ขอกลับเรียนเสริมนายกหัวใจของการแก้รถติดไม่ให้ทำถนนเพิ่มนะเพราะว่าหัวใจคือการทำขนส่งสาธารณะให้ดีขึ้นผมว่ารัฐบาลก็ได้ทำเส้นเลือดใหญ่จำนวนมากแล้วมีรถไฟฟ้าต่างๆผมว่าแล้วไม่ใช่รัฐบาลนี้ทำกันต่อเนื่องมาหลายรัฐบาลแล้วมีรถไฟฟ้าสายสีส้มอนาคตสีเหลืองสีชมพู นะสีม่วงใต้แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือระบบ feeder ที่จะทำให้คนออกจากบ้านมาถึงรถไฟฟ้าได้ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่เราก็พยายามดำเนินการอยู่นะถามว่าทำอะไรกทมทำทางเดินเท้านี่สำคัญที่สุดเลยทำไมให้คุณสามารถเดินสะดวกมันภายในสี่ปีเราคิดว่าทำทางเดินเท้านี่ให้ดีขึ้นอย่างน้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรนี่ก็เป็นตัว last mile ที่เชื่อมโยงระบบรถในซอยรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างรถสาธารณะต่างๆรวมทั้งโครงสร้างราคาวันนี้คือสิ่งที่จะแก้ปัญหาในระยะยาวนะครับแล้วก็รวมทั้งระเบียบวินัยจราจรต่างๆซึ่งอันนี้ก็แล้วเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการปรับเรื่องไฟเขียวไฟแดงให้เป็นอัตโนมัติมากขึ้นอันนี้ก็ดำเนินการอยู่และคิดว่าน่าจะเห็นผลเป็นรูปธรรมภายในปีนี้ เป็นต้นไปครับ
ท่านนายกครับขอถามเรื่องการแก้ฝุ่นนิดนึงครั เมื่อกี้เห็นเกริ่นๆว่า ท่าเรือกรุงเทพหรือท่าเรือคลองเตยเนี่ยมีการพิจารณาในการย้ายออกหรือว่าปรับเปลี่ยนเนี่ยอันเนี้ยในมุมของท่านนายกเนี่ยได้เวทชั่งน้ำหนักเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งที่มีมูลค่าการขนส่ง ส่งออกอะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็นฐานของทางท่าเรือกรุงเทพเวทกับน้ำหนักในการแก้เรื่องฝุ่น
เป็นเป็นคำถามที่ดีนะครับว่ามันต้องดูให้ทั้งครบทั้งองค์นะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังเฟสสองกับเฟสสามเองถ้าเกิดตรงนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วมันต้องให้ล้อกันไปโดยที่ไม่มีการกระทบ กับการส่งออกครับ
ขออนุญาตกราบเรียนเสริมนะ
ครับ ครับได้ครับ
จริงๆแล้วไอ้เรื่องท่าเรือคลองเตยนี่อยู่ในแผนวาระฝุ่นแห่งชาติอยู่แล้วนะตั้งแต่ปีหกสองนะผมว่าจริงแล้วก็คงเป็นเรื่องที่อาจจะต้องมาทบทวนว่ามัน work ไม่ work ขนาดไหนแต่ว่าจะเห็นตัวอย่างจากทั่วโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมหานครต่างๆลอนดอนต่างๆท่าเรือที่อยู่ในเมืองเขาย้ายออกข้างนอกหมดเพราะจะมีปัญหาเรื่องการควบคุมน้ำทะเลที่หนุนสูงด้วยถามว่าอนาคตถ้าน้ำทะเลหนุนสูงถามว่าเราจะไปควบคุมอย่างไรถ้าเกิดท่าเรือมีมีเรือใหญ่เข้าออกไปน้ำเจ้าพระยาตลอดก็มีหลายปัจจัยแต่ว่าท่านนายกคงให้ศึกษารายละเอียดให้รอบคอบอีกทีหนึ่งครับ
ครับ
ในเรื่องความมั่นคงปลอดภัยอะค่ะกรุงเทพจะมีการติด ซี ซี ที วี เพิ่มมากขึ้นไหมคะเพื่อจะรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา
ซี ซี ที วี เป็นแค่ปัจจัยเดียวนะครับการเอาระบบทั้งหมดมาเนี่ยนะครับเทคโนโลยีต่างๆก็จะมีการพิจารณาที่ทำให้เพิ่มเติมและดีขึ้นครับ
ท่านนายกขอไปประเด็นการเมืองเลยนะคะเรื่องของภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายจะมีการตอบโต้กันผ่านสื่อแบบนี้มันส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ไหมคะเพราะว่าการตอบโต้ดูเหมือนจะเป็นประเด็นการเมืองซะมากกว่าค่ะ
ไม่ใช่เป็นประเด็นการเมืองครับเป็นประเด็นการทำผิดกฎหมายที่ต้องมีการ พิสูจน์ทราบให้ได้ว่าใครเป็นผู้ทำผิดกฎหมาย นะครับรัฐบาลนี้ยึดตามหลักการทำ ที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับโดยเฉพาะยิ่งผมเข้าใจความเป็นห่วงเป็นใยของของของสื่อและก็พี่น้องประชาชนว่าถ้าเกิดมีข่าวออกไปก็ต้องให้ความ เป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับถ้ามีข่าวออกไปว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เองเนี่ยมีส่วนพัวพัน ในเรื่องที่ผิดกฎหมาย นะครับความไว้วางใจความมั่นใจในความปลอดภัย ก็จะลดน้อยลงไปเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากให้อยากให้จริงๆแล้วเนี่ยมีการพิสูจน์โดยเร็วนะครับโดยใช้กฎหมายเป็นหลัก ก็ให้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายด้วยเหมือนกันนะครับที่ถูกกล่าวโทษด้วยนะครับ
การแถลงตอบโต้กันผ่านสื่อมันกระทบต่อภาพลักษณ์ของตำรวจด้วยไหมคะ
ผมเชื่อว่าทุกคนเป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะครับควรที่จะทราบว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรจะทำนะครับ
ท่านคะเมื่อวานเห็นได้เชิญท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดมา เห็นว่าทางเมืองกาญเองมีปัญหายังแก้ไขไม่ได้ ตรงนี้ท่านจะลงไปเข้มงวดยังไงบ้าง
เมื่อกี้ก็เจอได้ได้มีโอกาสนิดนึงคุยกับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนะครับท่านกิตกิตรัตน์เนี่ยก็บอกไปว่า ภาคเหนือเนี่ยเรามีการบริหารจัดการปัญหาโดยรวมได้ดีไม่ว่าเป็นเรื่องของสินค้าเถื่อน ไม่ว่าเป็นยาเสพติด ไม่ว่าเป็นปัญหาเรื่องการเผาเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างๆต่างๆเหล่านี้เนี่ยภาคเหนือเนี่ย ทำได้ดีมากนะครับเพราะว่าไม่ได้มีการทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงฝ่ายความมั่นคงฝ่ายการปกครองฝ่ายกระทรวงทรัพย์นะครับฝ่ายศุลกากรเองนะครับแต่ว่า ฝ่ายเมืองกาญเนี่ยทางเมืองกาญเนี่ยก็เหมือนกับว่าเข้าใจว่าทางพอเราสามารถทำได้ดีทางภาคเหนือเนี่ยผู้กระทำผิดกฎหมายทั้งหลายก็ลอบเข้ามาทางทางจังหวัดกาญจนบุรีเยอะมาก นะครับมีการทำผิดกฎหมายที่เยอะนะครับแล้วก็แล้วก็ ชัดเจนครับเมื่อ สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยฮอตสปอตก็อยู่ที่เมืองกาญเยอะอาทิตย์ที่แล้วที่ผมไปมาก็เห็นชัดเจนว่าอยู่ที่เมืองกาญ นะครับสินค้าเถื่อนที่เข้ามาก็เข้ามาที่เมืองกาญ นะครับยาเสพติดที่เมืองกาญก็มีเยอะ นะครับก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมาว่าจริงๆแล้วเนี่ย ยังทำงานไม่ดีพอ นะครับผมเองผมว่ามีการพูดคุยกับท่านผู้บัญชาการฐานบกด้วยท่านเองท่านก็เข้าใจแล้วก็ลงไปพยายามที่จะเข้มงวดกวดขันเรื่องนี้วันนี้ก็คุยกับท่านท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเองท่านก็เข้าใจท่านก็จะลงไป ลงลงไปบริหารจัดการปัญหาเอง นะครับแล้วก็ถ้าเกิดอาทิตย์สองที่ท่านไม่ดีขึ้นผมก็ลงไปเองครับ เพราะถือว่าเป็นถือถือว่าเป็นจุดสำคัญจุดยุทธศาสตร์เลยก็ว่าได้ นะครับเมื่อวานนี้ก็ไปที่สภาก็เจอสส เขาบอกว่าสสเองก็ต้องก็ต้อง เข้มงวดขึ้นนะครับลงพื้นที่ขึ้น นะครับถามไถ่ความทุกข์สุขของพี่น้องประชาชนว่าปัญหาอยู่ตรงไหนแล้วก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องเป็นธรรมกับหน่วยงานรัฐเพื่อที่จะไปบริหารจัดการปัญหาให้ได้ดีนะครับ
อย่างเจ้าหน้าที่ต้องทำงานเชิงรุกไหมคะเพราะว่าทางอีกส่วนเข้มข้นอีกก็เปลี่ยนเส้นทางก็ต้องมาป้องกันอีกฝั่งหนึ่ง
ท่านนายกคะ
ถูกต้องครับก็ต้องทำงานเชิงรุกด้วยจังหวัดทางจังหวัดตอนนี้ก็ได้สั่งการไปแล้วว่าทางระนองเองก็ต้องช่วยทำงานด้วยเพราะเดี๋ยวเกิดปิดทางการได้ก็ไปโผล่ที่ระนองอีก นะครับ
เรื่องวงการศรีกากีอีกนิดนึงนะคะการที่ผู้รักษากฎหมายทำผิดกฎหมายซะเองคือมันเป็นข่าวนะคะตอนนี้
เดี๋ยวก่อนนะครับ ยังไม่ผิดกฎหมายนะครับยังไม่ผิดกฎหมายนะครับครับถึงที่บอกว่าต้องให้ความเป็นธรรมนิดนึง
ไม่หมายถึงว่าจากที่มันเป็นข่าวว่า ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างที่ท่านท่านผู้สื่อข่าวได้กรุณาถามไปเรื่องบอกเอการมาให้ข่าวใช้พื้นที่สื่อเป็นการตอบโต้กันเนี่ยมันเรื่องเหมาะสมหรือเปล่าก็ก็จริงแล้วก็เป็นการที่ มันก็ ถ้าถามผมนะผมก็ไม่อยากให้ทำอ่ะ
ค่ะทีนี้ในฐานะที่ท่านนายกเองดูสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านนายกจะถือโอกาสตรงนี้เนี่ยกวาดขยะในสตชเลยไหมคะ
นะครับ แน่นอนครับถ้าเกิดมีการกระทำผิดกฎหมายเกิดขึ้นนี่ไม่ไม่ไว้หน้าอยู่แล้ว นะครับตรงนี้นี่เป็นเป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้ว นะครับ แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายอย่างที่ผมเรียนเป็นครั้งที่สามนะครับ
ท่านนายกครับขอถามเรื่องกทมนิดนึงครับในวาระสี่ปีท่านนายกอยากเห็นอะไรในกทมมากที่สุดครับความการพัฒนาเลย
โอ้มีหลายมันมีหลายมิติเลยกันท่านท่านท่านผู้ว่าเองก็พูดไปแล้วเรื่องความสะอาดเรื่องความปลอดภัยเรื่องการจราจรเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเรื่องคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่ทำให้กทมน่าอยู่ดีขึ้นไม่ว่าเป็นชีวิตความเป็นอยู่ของแท็กซี่ไม่ว่าเป็นของของคนคนที่ขายหาบเร่ต่างๆเหล่านี้ต้องต้องรับความเป็นธรรมแล้วก็ทำให้กทมเป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับ
ก็แสดงว่าการการทำงานกับท่านผู้ว่าจะไม่มีคอนฟลิกต์กันใช่ไหมครับสามารถ seamless กันได้
ผมเชื่อท่านดูจาก body language ท่านคงทราบว่าเราไม่มีปัญหาอะไรกันเลยนะครับถ้าผู้ว่าเจอผมมาผมก็ยินดีที่มาแล้วก็ขอขอบคุณด้วย นะครับเราเองแล้วมีการคุยกันตลอดเวลาไปที่ทำเนียบก็เกิดเจอเจอกันห้าหกคนแล้วก็พูดคุยกันแล้วก็ดำเนินการตลอดเวลา นะครับยกหูสายตรงได้ตลอด นะครับเรื่องนี้ไม่ไม่ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลยครับและไม่เคยมีด้วยนะครับ
ขอถามเรื่องนโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบบาทตลอดสายครับเห็นว่าจะ เสร็จสิ้นภายในไตรมาสสามปีหน้าไม่ทราบว่าทางรัฐบาลจะมีการแก้ไขสัญญา
ก็เดี๋ยวผมคอยคอยคอยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นคนแถลงนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ขอบคุณท่านผู้ว่าครับ
ขอบคุณครับนายกครับโอ้เป็นเกียรติมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ